สวัสดีครับ อยู่กับผมเบียร์สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมรถหล่อ ทีมงานร่วมใจ เดก้า195ครับ งานเหมาเหมา โอ้ยยางตามกับเมื่อยแต่วะ เข้าไปเทโลดเลือกที่เทเอาเลย ตะแกโรดนะครับ เอาได้ที่เทแล้วก็ดัมโลด โอเค สวยงาม พอยังตะรถ <laughs> รับงานต่อแล้วครับ <laughs> โอเค ไปเลย ลบกันแน่ ตามกันมาติดๆครับ มักมองไดเทเอาโลดครับ ยะสิ่งโลวะ เบอร์ ดำโหด ยะ โคตรแรงอ่ะ น้ำโหดแท้ <laughs> โอเคครับ มายกนิ้วให้เราด้วย โอเคพะนะ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ